MA นะครับถือว่าเป็น indicator พื้นฐานนะครับที่พี่ๆนักลงทุนหลายคนนิยมใช้งานกันนะครับ นอกจากที่เขายังสามารถกำหนดแนวโน้มครับแนวรับแนวต้านแล้วครับเขายังสามารถกำหนดจุดซื้อจุดขายได้อีกครับและเนื้อหาของคลิปนี้นะครับเราจะมาหาจุดซื้อจุดขายก่อนใครครับด้วยฟังก์ชัน MA และเป็นเพียง MA นะครับเพียงแค่ 1 เส้นเท่านั้นนะครับเทคนิคนี้จะเป็นอย่างไรและพี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับจะสามารถนำเทคนิคนี้มาปรับใช้กับการลงทุนจริงได้อย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะครับ หาจุดซื้อจุดขายก่อนใครด้วยฟังก์ชัน Moving Average หรือเส้น MA นั่นเองนะครับพี่ๆนักลงทุนหลายคนนะครับ ก็เคยใช้งานในส่วนของฟังก์ชันเส้น MA มาแล้วใช่ไหมครับ และในคลิปนี้ครับ เราจะมาอธิบายกันครับกับเทคนิคลับครับ ในการหาจุดซื้อจุดขายก่อนใครครับ ด้วยเส้นของ Moving Average นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหากันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนครับว่า Moving Average นะครับหรือเส้น MA ของเขานะครับคืออะไรครับ ตัว Moving Average นะครับหรือเส้น MA ครับคือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ครับซึ่งเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดทางเทคนิคนะครับที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนั่นเอง โดยใช้หลักการในการวิเคราะห์และการทำนายราคาของสินทรัพย์ต่างๆครับที่มีการซื้อขายในตลาด โดยเฉพาะนะครับในการวิเคราะห์กราฟราคาของหุ้นและสกุลเงินนั่นเองนะครับตัวเส้น Moving Average นะครับหรือตัวเส้น MA ของเขาครับก็จะมีการวิเคราะห์เป็นจำนวน N1 ใช่ไหมฮะที่หลายคนก็จะสอบถามว่าแล้วจำนวน N1 เนี่ยเราจะหาจากไหนครับจำนวน N1 เนี่ยครับถ้าเกิดตามสูตรของเขาเลยครับคือผลรวมของราคาปิดของ N1 ครับสมมุติเราอยากหา 30 วันเราก็เป็นผลรวมของ 30 วันหารด้วย 30 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะได้เส้น Moving Average นั่นเองแต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเล่นระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวเราจะดูยังไงล่ะเดี๋ยวมาดูกันไม่ยากครับยกตัวอย่างเหมือนถ้าเกิดพี่ๆต้องการเล่นระยะสั้นครับพี่ๆก็อาจจะใช้ MA 5ถึง MA 10ครับแต่ถ้าเกิดพี่ๆเล่นระยะกลางครับพี่ๆก็อาจใช้ MA 20 30ถึง60ครับและอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดพี่ๆเล่นระยะยาวครับพี่ๆอาจจะใช้120จนถึง250ในการช่วยดูนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตัวเส้น MA อะครับหรือ Moving Average ของเขาอะครับเส้นค่าเฉลี่ยของเขาแต่ละเส้นนะครับก็เหมาะกับนักลงทุนแต่ละประเภทเลยพี่ที่ระยะสั้นก็จะใช้อีกแบบหนึ่งพี่ที่ใช้ระยะกลางนะครับก็ดูอีกแบบหนึ่งแล้วก็พี่ที่เล่นระยะยาวนะครับก็ดูอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ นอกจากที่ตัว Moving Average ของเขาครับยังบอกถึงลักษณะของแนวโน้มแล้วใช่ไหมครับสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งครับคือการกำหนดแนวรับแนวต้านครับดูไม่ยากครับถ้าเกิดราคาเขาสามารถทะลุแนวต้านได้เราตีเป็นจุดซื้อครับแต่ถ้าเกิดราคาของเขาหลุดแนวรับครับก็ตีเป็นจุดขายนั่นเองก็เลยทำให้ประโยชน์ของตัวเส้น MA นะครับหรือประโยชน์ของตัว Moving Average ของเราครับสามารถดูได้3อย่างครับอย่างแรกเลยคือแนวโน้มอย่างที่2เลยคือแนวรับแนวต้านนะครับนอกจากที่เราดูแนวรับแนวต้านแล้วเรายังสามารถกำหนดจุดซื้อจุดขายได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างกันดีกว่าครับ เริ่มจากหุ้นตัวแรกเลยครับ หุ้นวาฮะสังเกตเห็นนะฮะอย่างแรกเลยเราจะรู้ได้ไงครับว่าเขาเป็นลักษณะแนวโน้มขาขึ้น การดูลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นตามเส้น MA ไม่ยากครับ เริ่มแรกเรากำหนดในส่วนของราคาก่อนฮะสังเกตเห็นนะครับว่าราคาของเขาอะครับจะยืนอยู่เหนือเส้น MA ครับการที่ราคาของเขายืนอยู่เหนือเส้น MA นะครับมันเป็นในการบอกครับว่าราคาของเขาเป็นทางของแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถดูได้ครับคือตัว MA ที่มีค่ามากกว่าครับต้องอยู่ข้างล่างที่ MA ข้างที่มีค่าน้อยกว่านั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราเรียงดีๆครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับสมมติผมใช้ MA 30นะครับ MA 30ของเขานะครับสมมติ MA 30เป็นเส้นสีเหลืองนะครับเราดูไม่ยากครับตัว MA 30ของเขาก็จะเป็นเส้นลักษณะอย่างนี้ครับจะสังเกตนะครับว่าตัวเส้น MA 30ของเขานะครับจะอยู่ข้างล่างนะครับตัวเส้น MA 20นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งในการช่วยดูนะครับว่าเขาเป็นลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นหรือแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับถ้าเกิดตัวเส้น MA ที่มีค่ามากกว่าครับอยู่ข้างล่างสุดครับอันนี้จะบอกได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับในการบอกลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นแล้วครับตัวเส้น MA ของเขายังสามารถบอกถึงลักษณะแนวรับได้นั่นเองสังเกตเหมือนช่วงนี้ของเขาครับที่ผมวงกลมไว้ฮะสังเกตเห็นนะครับราคาเขามีการขึ้นย่อครับไม่หลุดใช่ไหมฮะอันนี้เราก็ตีเป็นเส้นแนวรับใช่ไหมฮะจะสังเกตนะครับถ้าเกิดอยู่เส้นแนวรับครับแล้วเขาก็ไม่สามารถหลุดได้ครับราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะวิ่งต่อนั่นเองอันนี้เราก็ดูกันได้นะครับช่วงนี้เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะขึ้นมาไม่หลุดก็วิ่งต่อไม่หลุดวิ่งต่อนะครับอันนี้เราพี่ๆก็สามารถนำมาดูได้นั่นเองนะครับกับในส่วนของเส้น MA นะครับ ดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ดูตัวต่อไปครับหุ้น PSL ครับจากเราดูขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับเรามาดูขาลงกันเหมือนเราไปดูขาลงกันนะครับขาลงอันเนี้ยครับเรานอกจากที่เราจะดูครับเราดูอย่างไรบ้างฮะอย่างแรกเลยฮะคือในส่วนของราคาของเขาครับราคาของเขาอยู่ข้างใต้เส้น MA ครับเขาบอกถึงลักษณะของแนวโน้มขาลงครับนอกจากที่บอกถึงลักษณะของแนวโน้มขาลงแล้วครับอีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะบอกกันครับคืออะไรฮะคือลักษณะของแนวต้านนั่นเองถ้าเกิดราคาเขาไม่สามารถวิ่งผ่านได้ครับราคาเขาก็มีโอกาสที่จะลงต่อครับนี่ฮะขึ้นมาไม่ผ่านได้ก็มีโอกาสที่จะลงต่อนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งในการช่วยดูครับขึ้นมาไม่ผ่านนะครับขึ้นมาไม่ผ่านเขาก็ลงต่อครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับในการช่วยดูโดยใช้เส้น MA นั่นเองนะครับแล้วก็ที่ผมบอกพี่ๆหลายคนเลยครับว่าตัวเส้น MA ของเขาครับดูขาขึ้นขาลงได้ใช่ไหมฮะจากการดูหลายๆเส้นครับถ้าเกิดเราดูลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นนะครับจะสังเกตเห็นนะครับเส้นสีม่วงของเขาครับเราตีเป็น MA 20ครับ เส้นสีขาวของเขานะครับเราตีเป็น MA 30ครับแล้วก็เส้นอะไรฮะเส้นสีฟ้าของเขาเราตีเป็น MA 60ครับที่ผมบอกพี่ๆในช่วงสไลด์แรกเลยครับถ้าเกิดตัวเส้น MA ที่ค่าน้อยสุดของเขาครับอยู่บนสุดครับเราบอกถึงลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นได้ครับแต่ถ้าเกิดเส้นที่ค่าน้อยที่สุดของเขาครับอยู่ข้างล่างสุดเมื่อไหร่ครับเขาบอกถึงลักษณะของแนวโน้มขาลงได้นั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับตัวเส้น MA เขายังสามารถดูจุดซื้อจุดขายได้ใช่ไหมฮะซึ่งทฤษฎีการดูจุดซื้อจุดขายเขาก็ไม่ยากนะฮะสังเกตเหมือนตรงนี้เลยฮะราคาของเขาสามารถทะลุจุดแนวต้านตรงนี้ได้เราตีเป็นจุดเข้าซื้อได้ครับแต่ถ้าเกิดราคาของเขาหลุดแนวรับตรงนี้เมื่อไหร่ครับเราก็ตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีทั่วไปครับสำหรับพี่ๆที่ใช้ในส่วนของเส้น MA ในการช่วยดูนั่นเองนะครับและในวันนี้ครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคลับครับสำหรับพี่ๆหลายคนที่ยังไม่รู้ครับว่าเส้น MA ของเขาอะครับเราสามารถหาจุดซื้อก่อนที่ราคาของเขาจะสามารถทะลุขึ้นได้และจุดอย่างนั้นมันเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างไปพร้อมกันนะครับ โดยเทคนิคที่ว่านะครับคือเทคนิคหาจุดซื้อจุดขายนะครับก่อนที่ราคาของเขาจะสามารถทะลุขึ้นได้นั่นเองซึ่งจุดซื้อตรงนี้จะอาจจะเป็นจุดซื้อที่ราคาของเขาค่อนข้างต่ำกว่าจุดที่ราคาเขาจะสามารถทะลุขึ้นได้นะครับยกตัวอย่างเหมือนหุ้นตัวนี้ฮะหุ้น AS นะครับสังเกตดูที่ราคาของเขาก่อนครับราคาเขามีการย่อลงมาเรื่อยๆครับ rebound ย่อลงมานะครับ แล้วก็ราคาเขาก็มีโอกาสวิ่งต่อครับหรือกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นั่นเองสิ่งแรกที่ต้องหาก่อนครับคือจุดต่ำฮะจุดต่ำนี้นะครับจะเป็นจุดต่ำที่เราตีเป็นลักษณะของแนวรับที่สำคัญฮะหลังจากเราตีจุดต่ำนะครับหรือแนวรับที่สำคัญได้เรียบร้อยครับเราตี1เส้นออกมาฮะเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นนะครับที่ไปตัดนะครับกับตัวในส่วนของเส้น MA นั่นเองบอกไว้ก่อนนะครับในส่วนของเส้น MA นี้นะครับพี่ๆหลายๆคนก็สามารถใช้หลายเส้นได้ในการช่วยดูนะครับพี่หลายคนอาจจะใช้ MA 40 MA 60 MA 120 ในการช่วยดูนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยแต่ในตัวอย่างนี้นะครับผมจะใช้ในส่วนของ MA 20 ในการช่วยดูนะครับหลังจากที่เราดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะหลังจากที่เขามีการตัดกันเรียบร้อยครับเราชี้ลงฮะเราชี้ลงนะครับเราก็จะได้แท่งเทียนล่าสุดนี้ฮะแท่งเทียนนี้ครับเขาจะบอกถึงลักษณะของแท่งเทียนเลยฮะในการกลับตัวนั่นเองซึ่งที่ผมบอกฮะแท่งเทียนในการกลับตัวนี้ครับเขาไม่ได้ 100% นะครับที่ราคาเขาจะมีการกลับตัวแล้ววิ่งต่อครับหรือกลับตัวแล้วราคาของเขามีโอกาสที่จะขึ้นได้ถ้าเกิดราคาของเขาไม่ได้เป็นตามที่เราคาดการณ์ครับเราก็สามารถใช้จุดต่ำสุดของเขานะตรงนี้ครับตีเป็นจุด stop loss ได้นั่นเองนะครับสมมตินะครับราคาของเขามีการย่อลงมาฮะและหลุดแนวรับที่ผมตีนะตรงนี้ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุด stop loss ได้นั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นนะครับถ้าเกิดเราเข้าซื้อณจุดนี้เมื่อไหร่อะครับก็มีโอกาสที่จะได้กำไรมากกว่าถ้าเกิดเรารอในจุดไหนฮะเรารอในจุดที่เขาสามารถทะลุเส้น MA ได้ใช่ไหมครับ เราไปดูตัวอย่างตัวถัดไปกันดีกว่าฮะ เรามาดูตัวอย่างตัวถัดไปกันนะครับสังเกตเห็นนะครับราคาเขาเป็นไงฮะย่อขึ้นย่อนะฮะขึ้นย่อขึ้นนะครับแล้วก็มีการ rebound ขึ้นมานะฮะสิ่งที่เราต้องสังเกตก่อนฮะคือแนวรับหรือจุดต่ำที่สำคัญฮะ ทฤษฎีการดูจุดต่ำที่สำคัญไม่ยากครับเริ่มแรกเลยฮะเราต้องหาจุดต่ำนะครับที่ราคาของเขากระทบลงมากที่สุดครับจะสังเกตเห็นได้นะครับในส่วนนี้ฮะเขามีการย่อลงมาไม่ผ่านใช่ไหมฮะย่อลงมาไม่ผ่านย่อลงมาไม่ผ่านมา6จุดครับ 5-6 จุดตรงเนี้ยเราก็สามารถตีเป็นจุดต่ำที่สำคัญได้นั่นเองหลังจากเราตีนะครับจากจุดต่ำที่สำคัญนะครับไปตัดกับตัวเส้น MA ครับเราเอาตัวลูกศรครับชี้ลงข้างล่างเลยนะครับกับตัวแท่งเทียนล่าสุดนี้ฮะแท่งเทียนล่าสุดตรงนี้ครับจะเป็นแท่งในการบอกถึงจุดอะไรฮะแท่งนี้ของเขาครับจะเป็นแท่งในการบอกถึงจุดกลับตัวนั่นเองหลังจากเราได้จุดกลับตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับเราจะสังเกตเห็นได้นะครับราคาเขามีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองจุดที่สังเกตกันนะครับแล้วอยากให้พี่ดูกันฮะว่าทำไมเราถึงไม่ใช้จุดต่ำตรงนี้ล่ะเพราะอันนี้ก็เป็นจุดต่ำเหมือนกันนี่เราสังเกตจากเส้น MA ก็ได้ครับถ้าเกิดเส้น MA ของเขายังไม่สามารถถึงณตรงนี้ได้ครับเราสามารถใช้จุดต่ำก่อนหน้านั้นได้เพื่อเป็นการตีหรือเป็นการบอกนะครับว่าราคาของเขามีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับทฤษฎีการดูของเขาไม่ยากครับแต่บางทีอะครับถ้าเกิดราคาของเขามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ครับเราก็ควรที่จะหาจุด stop loss ด้วยนั่นเองนะครับสังเกตนะครับถ้าเกิดเราเข้าซื้อณจุดนี้เมื่อไหร่ครับเราอาจจะได้กำไรมากกว่าในช่วงนี้ใช่ไหมฮะที่ราคาของเขาสามารถทะลุเส้น MA ได้ที่ผมบอกครับว่าตัวเส้น MA ของเขาถ้าเกิดราคาเขาสามารถทะลุเส้น MA ได้เราก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้ครับแต่บางครั้งครับเราก็ใช้จุดต่ำตรงนี้ครับที่เราตีที่เราฝึกกันมาณตรงนี้ครับในการช่วยดูได้นั่นเองนะครับโอเค เราหาในส่วนของจุดซื้อราคาต่ำไปเรียบร้อยแล้วฮะถัดไปเรามาหาในส่วนของจุดขายราคาสูงกันดีกว่าครับว่าถ้าเกิดเป็นจุดขายครับเราจะดูกันอย่างไรนะครับจุดขายไม่ยากครับแต่ขายลักษณะของเขาจะมีความคล้ายกับจุดต่ำครับเริ่มแรกเลยครับเราต้องหาจุดสูงที่สำคัญฮะการที่หาจุดสูงที่สำคัญเราดูไม่ยากฮะคือจุดสูงที่ราคาของเขาไม่สามารถวิ่งต่อได้นั่นเองสังเกตนะตรงนี้นะครับเขาชนมา1 2 3 วันใช่ไหมฮะคือไม่สามารถวิ่งต่อได้ครับเราตีเป็น1เส้นเป็นเส้นนี้ครับหลังจากเราตี1เส้นเรียบร้อยแล้วจุดไหนครับที่เขามีการตัดกับเส้น MA เกิดขึ้นนะครับเราชี้ขึ้นไปฮะก็จะได้เป็นแท่งนี้ใช่ไหมฮะแท่งนี้ของเขาครับจะเป็นแท่งที่บอกถึงการกลับตัวของราคาครับสังเกตเห็นนะครับสมมุติเราขายณจุดนี้เมื่อไหร่ครับราคาเขาก็มีการย่อลงมาในทันทีนั่นเองซึ่งทฤษฎีนี้ครับเราก็สามารถช่วยในการดูได้นั่นเองนะครับ ในบางครั้งของเขาเขาอาจจะไม่ได้มีการย่อลงมาทีครับเหมือนในตัวอย่างเลยครับย่อแล้วก็ rebound ขึ้นมาฮะแต่ rebound ขึ้นมาไม่ผ่านแนวอะไรฮะแนวต้านตรงนี้ใช่ไหมฮะที่เราตีกันไว้ครับราคาเขาก็มีโอกาสที่จะลงต่อด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งในการหาจุดสูงนะครับด้วยเส้น MA นั่นเองนะครับ โอเคไม่ยากใช่ไหมฮะเราไปดูตัวอย่างตัวสุดท้ายกันดีกว่าครับ ตัวอย่างตัวสุดท้ายนี้เลยฮะหุ้นมีนาครับ สังเกตจากราคาก่อนนะครับ ราคาของเขามีการวิ่งขึ้นย่อนะครับ วิ่งขึ้น แล้วก็เริ่มย่อลงมาแล้วฮะจะสังเกตจากเส้นแนวโน้มของเขาอะเส้นแนวโน้มของเขามีการชี้ลงครับ ราคาของเขาอยู่ใต้เส้นแนวโน้มเขาพูดถึงลักษณะของแนวโน้มขาลงเรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดเราอยากหาจุดขายล่ะ เราจะดูอย่างไรฮะ เริ่มแรกเลยฮะ เราหาจุดสูงที่สำคัญก่อนฮะ หลังจากเราหาจุดสูงที่สำคัญ สมมติผมได้ตรงนี้ของเขาครับ เป็นจุดสูงที่สำคัญเรียบร้อยแล้ว เอาจุดสูงตรงนี้ครับ ตีเป็นเส้น1เส้นนะครับ ให้ไปตัดกับในส่วนของเส้น MA ครับ หลังจากเขาตัดกับเส้น MA แล้วเรียบร้อยแล้วครับ เราชี้ขึ้นครับไปกับแท่งเทียนนี้ฮะ แท่งเทียนตรงนี้นะครับเขาจะพูดถึงจุดอะไรฮะ จุดกลับตัวนั่นเอง หลังจากเราได้จุดกลับตัวเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตกันดีๆนะครับ หลังจากเราได้ตรงนี้เป็นจุดกลับตัวเรียบร้อยครับ เราสามารถตีเป็นจุดขายได้ครับ ราคาเขาเริ่มมีการย่อลงมาแล้วฮะ และยิ่งราคาเขามีการย่อลงมาหลุดเส้น MA ตรงนี้ครับ มันเป็นการบอกแล้วครับว่าเขาเริ่มเป็นการกลับตัวแล้วครับ จากแนวโน้มขาขึ้นเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเอง สังเกตนะครับ สมมุติเราขายณจุดนี้นะครับ หรือบางทีถ้าเกิดเราขายไม่ทันนะครับ เราก็อาจจะรอสัญญาณที่ราคาเขาเริ่มมีการหลุดแล้วก็ตีเป็นจุดขายณตรงนี้ครับ สังเกตนะครับ ราคาของเขาก็มีการย่อลงมาตามตัวเส้นหรือว่าการคาดการณ์ของเรานั่นเองนะครับ ที่บอกเลยฮะการหาจุดซื้อราคาต่ำการหาจุดขายในราคาสูงครับ บางทีมันไม่เป็นตามที่เราคาดการณ์ครับ ถ้าเกิดเป็นการหาจุดซื้อราคาต่ำแล้วควรหาจุด stop loss ไว้ แต่บางทีครับการหาจุดขายในราคาสูงเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดราคาเขากลับมาและสามารถทะลุขึ้นได้ครับ พี่ๆก็สามารถหาจุดซื้อเพิ่มได้ จากจุดที่เราตีเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญได้นั่นเองนะครับ อันนี้พี่ๆก็สามารถนำมาดูประกอบได้นั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ